Action
ปิ้นปิ้นหลายปิ้นหลาย
แบบปีนวะ
เอ้ยเอาไหมเอาไหมเอ้ยเอาจริงแล้ว
ว่างกัน
เอาเอาจริงเอาจริงเอาจริง
อันนี้อีกคำหนึ่งเด้อวันนี้
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
แบบซี่เมืองแบบซื่อๆ
เดี๋ยวจะเพิ่งเดี๋ยวเขาเอาเอาอย่าง
สาวรักพาแซ่บ
บ่ได้กินประมาณสองเดือนสามเดือนมั้ง
เอ้ยฟินปะ
อืม
เป็นอย่างนี้
แซ่บเนาะ อืม
ประเด็นสาวหมดประเด็นมานำ
สะสามเดือนสามเดือนพอหมูกระทะที่หนึ่งบ่
เราก็มาชวนเรามานำนะ
อืม บ่ได้ช่วยมากเลยขี้โม่ใส่มากเนาะ
อือ เออก็สอนสองมาเลยแล้วเนาะ
ใส่ธง
อืม
มันมันขับง่าย
เอาใส่อันนี้มาอีกขอน้ำเปล่า
ธงแก่เหมือนตัวเองเลยอ่ะ
ตบปากตัวเองเลย
ล้อเล่น
ขี่บิ๊กไบค์มาจอดกึกว่าแมันไผว่าสิมาทวงหนี้บ่วะ
เดี๋ยว
ผู้บ่าวไอ้กิบบ่วะ
คือวะ
ผู้บ่าวไอ้กิบคือบ่ขี่คันนี้ว่ะ
คือบอกช่วงหนีบ่
คืออีหลี
คือ
ใส่เสื้อดำๆมาคือกันเลย
บ่แม่นอืมบ่แม่น
เอาคิดว่าผู้บ่าว
ไอ้ลำดับที่สองที่สามบ่วะ
บอเดอร์มีผู้เดียว
คือขี่บิ๊กไบค์คือส่งคือแท้วะเปิดหมวกออกมาโอ้ยตกใจเบิดกำลังสิแล่น
อ๋อ ผู้สาว
อืมส้มตำอร่อยมากบอเดอร์ผู้เดียวเด้อ
แซ่บอยู่เด้ แต่สินมาหน่อยเว้ย
เอาว่าเขาตั้งลำปรุงซอส
เออก็ตั้งแต่ผู้ชมเลยตั้งตั้งแต่ผู้
อืม
อื้อไฟแห้ง
คือเฝ้าอันนี้มันสิ
ผิดหวังกับร้านนั้น
เบิ่ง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 สลอไปตักมาครับกะละมังหนึ่งนะนี่ บ่น้อยเด้อนี่ กินสามบ้านพุ่น
ให้เบิดนะ ไปตักแบบโมโหหิวอ่ะ
เออ บอกว่าพ่อแล้วพ่อแล้วพ่อบันไดกับพ่อ
เอามือมากินกันได้ตัว
อยากบ่อิ่มเนาะ
เออมากินทุกวัน
เอาซับนี่เอา เอามามักเข้ามากันนี่
เข้าไปหาเธอดูแล้วเธอต้องมาทางนี้
อืม
โอ้ยผู้ใดบอกพื้นปะ
บ่แต่มันวอนอีกตังมาให้เลย
ยายไม่ได้กินข้าแต่ว่า
โอ้ยกินปลาไหม
อืม ข้าจะจม
อืม
ข้าจะฝอยเรื่องผัว
ข้าแต่เสียงสองอยู่
เสียงสองแต่ว่าแต่ว่าบางเว้นนี่บ่แม่นเสียงสองนี่เสียงแท้
เสียงแถ
เขาได้ยินเสียงอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงแถเป็นแนวไหน
เออได้ยินฮอดทั้งๆเนาะจนว่าสะดุ้งเนาะจนว่านอนหลับจนว่าตื่นเนาะ
อันไหน
เธอคุยโทรศัพท์ไง
พนักงานอีกคนแม่นบ่นี่
อ๋อ
เออโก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 อยู่
มาทุกคนเออ
เสียงแถ
มันนอนเสาเฮานะ
ถือโซฟามาแน่
เออ
โอ้ยถือมือ
เห็นหมองนอนไหนแน่
มันมีเก้าอี้ เอาโซฟามาไว้หมูนอนถาแน่
โอ้
มานอนกับพื้นเปียกกับพื้นแบบเนาะ
ก็เดี๋ยวซอยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เอ้ยก็มันหนุ่มๆบ่ได้นอนโดนๆเนี่ยนะ
สิคือเอาแต่เอาที่นอนปิกนิกว่าโลสนะ
อืม
เกรงใจ แต่ที่นอนแบบพับอย่าง เอ่อ
ทางที่นอน
เอ่ออันนี้ปลอดแอลกอฮอล์นะครับอ่าฝั่งนู้นจะขี้เหล้าหน่อยครับ กินสองคน
เออ ไม่เกี่ยวกับเรานะคะ
เรากินเป๊ปซี่เนี่ยเห็นไหม
นี่ทางนั้นกินเป๊ปซี่
เหรอ
กินโซดาซื้อ
ไม้เสียบใครนี่
ไม่คน
หมายคนเรา
ไม่คนเรา
อุ้ยเป็นอะไรมาก็ผิดแล้ว
ชงชาชงชา
มันจะมาบ่ข่อยมาดูปานไหนเอากางเกงมาเปลี่ยน
เออ
อืมเขาไปขนอยู่บ้านเข้ามา
อืม อืม
เขาไปใส่ของเรามาเราก็ต้อง หมดแล้วนี่เราบริจาคเสื้อ คล้ายๆเสื้อในไหมบริจาคเขาไปแล้ว
อืม อ๋อมันย่านแล้วใส่บ่ได้ ยางมันยืดไปแล้ว
น้ำจิ้มแซ่บนะ
ส่วนกินแต่ร้านนี้แหละบุฟบุฟเฟ่ต์ผักเนี่ยไปกินอยู่ร้าน
อยู่เป็นตัก
คนก็สบายนะ
ขอบคุณนะ รับนะครับพี่เลย
ดีๆเร็วๆอยู่ใส่
อยู่ในใจเสมอแล้วเนาะ
มันเบิ่งบ่ได้เพราะว่า ทางเทิงมันบ่มีคลื่น ที่หัวทำไม ไม่ก็สิเบิ่งว่าคิดว่าอยู่แถวนี้
อืม ดู จี พี เอสไม่ได้ต้องโทรตามแล้ว
อยู่ใส่
อืม เบิ่ง จี พี เอส บ่ได้ต้องโทรนำ ทางนี้โทรนำมือทางนั้นโทรนำ
ตั้งนี่
ไม่
กิงกอง
สิหัวอหย่าง เดี๋ยว อยู่ไหนดีๆ ไป
แล้วมีความรัก
โอนตังให้หมู่เขาเนี่ย เดี๋ยวของอีเก๋เธอจังไปเว้าเองเด้อ เออจังเดี๋ยวให้มันโทรมาจังเธอมาก็จังโทร ไม่ของอีเก๋อะเดี๋ยวให้มันเว้าก่อน
ไม่หัวเราะ
กูหัวมึงเป็นอันนี้บ่ได้มึงก็เลยจังโทร
ใช่ไหม
มันไม่มีเครื่อง
เอา
ของของพี่รักเขาก็ไม่กินเหมือนกันเส้นจี
เอา มันคือหยังวะไตดิ
อืมหัวใจ
อืมใครหลังมัน
ฮะ
ใครหลัง
เสี่ยงกี้นี่นะไม่ได้
สิ่งที่
เอ้ยบ่เอานั่นมาใส่เนาะ
นี่ไง
ว่าจะได้หัวหลอกกันไหม
อ๋อ
อ๋อ
มันกินแกงหน่อ
เขาอย่าง
บ่ฮู้เนาะ
ใหม่เมื่อนั้นเลย
แกงหน่อไม้ไซซ่าเนาะ อันไผมากินตาพี่กิ๊บอ่ะ
ชอบกินตับเหรอ
ต้องย่างแห้งๆ
อืม ไม่แห้ง
มันแค้นเข้าใจไหม
เออ
มันแค้น
อืมมันแค้น
มันแค้น มาทางนั้นเขามากินตับครับ หนึ่งสอง
เอาของแสบรู้สึก
สาม
อืม
แนวแสบ
<laughs>
แต่อุ้ยขาดตับลายโดนเหรอเดยวนี้ ไม่ได้ไม่ได้กินตับนานแล้ว
แต่เบิ่งจวดจะย่ำเนี่ยเด้อ ไปไปมามา
อืม
หมอด ไอ้ดมมาเอาไหดมเอาตานมา
อืมเราขอทานมาแล้ว
ร่างสมเลยนะ
โอ้กูเพิ่นสิมา
แต่เรา
สุดนี้หมดแล้วมั้ง
เราว่าเราสิมาเนาะ
กำลังเฮงกระดูก
หืม ทำไมอันนี้ตอนเย็น
ไม่รู้ มีตับบานละมั้ง
อ๋อคอมเมนต์เก็บหน้ามือแรกเนาะ
อ๋อเขา เขาแห่กระดูกย่ำแรง
อืม
มันเปิดกับเก้าบาทนั่นปะ
อืม อืม
เขมรเขาเก็บมาแล้วเขาเต้นล่ำน้ำไอ้นี่น้ำบ่แม่นสิ อ้อม
นำทางนะ
อ้อมบ้านแหม
บอกเขามาใส่ธง
บ้านนี้อย่างบ้าน
บ่หัว เห็น
อันนั้นน่ะ
ตอนนั้นตอนนั้นไปไทย <coughs> ไปไทย ไปไทยรถเกี่ยวสับเปลือบ่อยู่บ้านหลักแหละกลับมาเห็น อันนี้แม่ย่ำแรงไหมย่ำค่ำๆมืดๆเลยเด้
เก็บกระดูกแล้วเขาจะบ้านนี้อย่างนั้นแหมเขาเอิ้นว่าอหย่าง
อยู่บ้านหัวถนนไหม
อืม
เขาก็ตีกลองตีหยัง สวดๆอยู่ดิ เก็บกระดูก
เก็บกระดูก
แบบแค่นั้นมันมวนแหม
อืม
อืม
เห็นในกระมังนี่แล้วท่อ ที่กิน
ไม่ตุนกินอะไรปะ
อยากแห้งเนาะ
เดี๋ยวไอ้หลักเรารับผิดชอบเองนี่กะละมังนี่
ว่าพ่อแล้วเดี๋ยวกินบ่เบิด นั่นเด้ อันนี้ไหนคนอื่นหมูเด้นุ่นเด้แต่จริงๆเราจะของนายหิวนะแต่ยิบแต่ พอแล้วพอแล้ว
เมื่อนั้นเขากินเอาไงสองโลครึ่ง สามคนยังกินบ่เบิดเลย
อืม บ่เบิด
ไม่อันนี้ห้าคนสี่โลก็โอเคแล้วแหละ
อันนี้ นี่เขากล่าวว่าเขาสิ ผู้เดียว
อันนี้เสือหิวเนาะ
หิวแห้ง
ขาดขาดหมูกระทะสามเดือนมันก็ต้องนี่ละจักหน่อย
อุ้ยปลาแดกคุณนัวเลย
อันนี้อุตส่าห์คุยกันว่าสิลดหุ่นได้นี่หมูกระทะ
เออคุยกันว่าเดือนละ
เดือนละเทีย
บออาทิตย์หนึ่งยังไม่ทันได้พอพออาทิตย์เลย
เทียพ่อ เขาเขาเพิ่งกินมื้อใดเอง
เออ